ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมันรวมมันมารวมหน้าข้างหน้าดีก่อนสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่เกม
พี่จีแบบ
Lethal Company แล้วตอนนี้เราไปอยู่กับพนักงานสุดพิเศษนั่นคือน้องบิจีกับน้องสรวิทย์ไปกันเถอะภารกิจของเราในวันนี้คือเก็บโควต้าให้ได้มากที่สุดนะเขาจะเป็นน้องๆฟิลกูฝากดูหน่อยฟิล
กูเลย ได้พี่
กูเปิดไฟฉายให้เผื่อไฟฉายหมดฟิลทางกลับเรามาอยู่ทางซ้ายนะเราเดี๋ยวไปทำขวาก่อนกันนี่นี่ทางนี้ทางนี้
อ๋อ
อะไรวะอะไรวะ
อ๋อ โอ้ไม่เป็นลาโอ้ไม่เป็นลา
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแมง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 
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า ผ่าปะ
ไม่พา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จีระวังนะมันผ่าที่มันผ่าถ้ามันช็อตอ่ะ เนี่ยนั่นไง
ไม่ตาย กูไม่ตายเฮีย โอ้
ไงพี่
เอาตอนนี้สิ่งที่เราต้องระวังก็คือไอ้ตัวดำๆอ่ะไม่รู้อ่ะ
ว่าเราควรกลับบ้านได้แล้วนะ
เสียงอะไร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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยก่อกลุ่มกันไว้ ก่อกลุ่มกันไว้
เฮ้ยเฮ้ยแฟนด้วย
โอ้ โอ้ยโอ้ยเป็นคนโดนเด้า ฟิวอยู่ไหนฟิว ฟิว
อยู่ตรงนี้พี่
ฟิวมึงอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงไหนไอ้เหี้ยเฮ้ย
เนี่ยเนี่ย แล้วแฟนพี่อ่ะแล้วพี่มีมีเกียร์
ตายแล้วไอ้เหี้ย
แล้วทำไงอ่ะ
ทำใจอะไปละเฮ้ยไอ้ฟิวมันสี่โมงแล้วไอ้เหี้ยเราต้องรีบละ รีบไปกู้ซากศพ อ๋อ อ๋อ what the fuck มึงอย่าบอกนะว่า บักสรวิทย์
โอ้ไม่เป็นละ โอ้ไม่
ทำไมกันทำไมมึงไม่กลับบ้านอะไอ้เหี้ยมันไม่ได้ของไอ้เหี้ยลูกโอ้ขวยเอ้ยเออไม่มีตังค์แล้ว <laughs> ตังค์เหลือหกบาท
ไอ้เหี้ย
อุ้ย ไอ้สัตว์ตบมาแม่มึงเหรอ
เฮ้ยเออ เออ อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าห้ามห้าม
<laughs>
เหี้ยไปเหี้ย
เฮ้ยตรงนู้นก็น่าจะมีของนะ เชื้อวางเยอะ เฮ้ยเจอกุญแจ
วิ่งนี่มีของตรงนี้
เก็บแล้วเก็บแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย มี บิ๊กบูทอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยมี กูหิวเลย ของเต็มแล้วเอากลับก่อนแล้วกันนำทางทีใครจำทางได้
นี่ว้าย
ฟิล ฮะ แล้วกูล่ะ อ่ะ อ่ะ สิ่งฮิโนแตดอะไรโอ้เราเชื่อเป็นผู้โชคดีที่จริงไปเลย นั่นไง
วิอะไรอ่ะเอกอะไรอ่ะ ที่ตีไข่ โอ้ย
เธอ เธอเอาแม่งหายไปไหนวะเอ้เหี้ย โอ้หยุด มึงทำไปทำเพื่ออะไรอ่ะ
ที่มันมันมีกินด้วยเหรอวะ
ทำไปทำเพื่ออะไรอ่ะ
ที่มันกินได้ด้วยเหรอ
ทำไปทำเพื่ออะไรอ่ะ โอ้ย เออไอสัตว์ เหลือแต่ทางไหนนะทางขวาปะ
ใช่พี่
เฮ้ย
โอ้โอ้เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
มันต้องมองพี่มันต้องมอง
New Creature Data ให้พี่มองไหมหรือใครจะมองไหมไอตัวนี้มันต้องมองไว้อะอ๋อ
โอ้ยทีนี้แม่ง <laughs> เฮียทำกูตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตรงนู้นก็มีสลามอะกับชาติใหม่มาเกิด เฮ้ย what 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 the fuck เฮ้ย
เออโอ้
เฮ้ย
ขอชิบหายแล้วกูเอาแล้วเป็นกูเหรอแล้วเป็นกูใช่ไหมเป็นกูเป็นกู
ฮะ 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 ฮะมันไปได้ยังไงวะ
พี่วิเจียไอ้ฉันก็เฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ย โอเคตรงนี้ทำกลับได้ อ๋อมึงจะอ๋อทำไมอะไรอ๋อโอ้ยเราได้ของสัก ชิ้นสองชิ้นก็ยังดีนะน้องฟิลเราต้องรีบไปแล้วฟิล น้องสาวเราจะไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
พี่ผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มองให้อยู่ฟิลออกไปได้ปะพี่มองให้อยู่
พี่ดู
ฟิล ห้าทุ่ม เดี๋ยวพี่มองให้น้อง มาเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเธอกลับได้แล้วนะเธอ
ไอ้เชี่ยหายแล้วพี่ไอ้เชี่ยพี่ชิน พี่ชิน กลับยานก่อนละกัน
โอ้โหยังมืด ยังมืด เฮ้ยอะไรอะ อ่ะเรียบร้อย <laughs>
ไอ้
มา
ไอ้
อีเหี้ยกูกำลังจะออกประตูแล้วกูวิ่งมาสวบเลย
มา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 
อะไรอะไร ปิดปิดประตูดิพี่ ปิดประตู Weather alert we have Eclipse exercise ตอนนี้อยู่ถิ่นฐานเอ่อที่ผสมพันธุ์ของ สัตว์อสูร ฟิล ฟิล ฟิลเปิดดิฟิล เฮ้ย เอ้า เฮ้ยฟิลกูได้มาห้าบาท
แล้วมันกลับ
เอ้ยยังได้ดีว่ะไม่ได้เอฟไว้ เอ้ยนี่ไงเขาเกิดมาแล้ว
เพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหลือวันเดียวไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเปิดตลอดก็ได้นะพี่มันเปลืองถ่าน
มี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 
ดีดีดีเหมือนกันปะดีดีเหมือนกันไหม
ไปไหนไอสัตว์
ได้ยินก็
ไอสัตว์ กูเห็นแขนกูเห็นแขนไอ้เหี้ยยังไม่ยังไม่มายังไม่มา ไอ้ เอ๋กลับเอ๋ สาวเราเปลี่ยน กลับเลย เชียร์เราเหลือโควต้ากี่วันนะฟิว
วันเดียวปะเหลือแค่วันนี้หรือเปล่า
เออว่ะเราต้องสำรวจให้มันสุดๆว่ะชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยฝั่งซ้ายมันมีอะไรไม่รู้ ฝั่งซ้ายข้างนอกมันมีอะไรไม่รู้
มันคือตัวอะไรพี่มันโดดลงมา
อย่าอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้พี่เห็นเป็นแค่จุด เหมือนข้างหน้าจะมีมีศัตรูนะเหมือนข้างหน้าจะมี
เจอสลามพี่
โอเคเราข้ามไปได้ไหมเพราะว่าเหมือนห้องข้างหน้าจะมีของ
โดดโดดโดดข้ามเลยนะ
ใช่ใช่ระวังกับดักระเบิดตอนนี้น้องอยู่ตรงกลางพี่ไม่รู้ว่ามันเขียนอะไร
มันมันมันเป็นตัวอะไรไม่รู้พี่แบบ
อ้าวแป๊บนึงไอ้เหี้ยบอลเข้ายานไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่เกิดที่อะไรขึ้น
สำรวจสำรวจเราไปพี่ไม่รู้ว่าน้องเห็นเป็นยังไงอะ
มัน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 คือคล้ายเนี่ยพี่
ทาง
คล้ายเนี่ย
ทางมันมืดอะถ้ามันไล่มึงก็รีบกลับแค่นั้นแหละ
ไม่ได้พี่มันมันมันเดิน
เออเหมือนเหมือนมีคนเจอตัวใหม่ เหมือนมีคนเจออะไรบางอย่าง อันนี้ของใครวะเฮ้ยอันนี้ใครอ่ะมิจจี้อยู่อ่ะตัวอะไรอ่ะรีบบอกมาเร็วลูก
ช่วยด้วย
รีบบอกที่บอกมิจจี้
มันมีสลามอยู่ด้านใน มันตันทางลงมาระวังด้วย
ออกมาเลยลูกออกมาเลยมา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 
แอร์สิบแล้วรีบออกมา
เอ่อสรวิทย์ตายแล้วสรวิทย์ตายแล้ว ข้างหน้ามีตัวอะไรไม่รู้เดินตกไปเรื่อยๆ
ตรงนี้เหรอ
นั่นแหละตรงนั้นแหละยาน ทางซ้ายมีสัตว์ประหลาดมหึมาอยู่
โอ้ย เสียวเกิน
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้โง่
พี่ทิน
น้องพี่ชิน พี่มึงขายวอกกี้ทอกกี้มึงเหรอ
ใช่
มึงขายมันสุดผ่านมัน
มึงรู้ไหมทำไมทำไมเหตุผลทำไมกูขายรู้ไหมทำไม
โควต้าไปถึงอันนั้นผมเข้าใจพี่
As you have not met the profit quota,
โอ้ยหาที่กระบัง
below
กระตายแล้ว โอ้ย
Welcome to our disciplinary process.
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยและอย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ะ